สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Flawless เป็นเรื่องราวของหญิงสาวและพนักงานทำความสะอาดในบริษัทซื้อขายเพชรแห่งหนึ่งนะครับที่พวกเขาได้วางแผนปล้นเพชรจำนวนมหาศาลออกจากบริษัทและแผนการของพวกเขาจะสำเร็จหรือเปล่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ตลาดซื้อขายอัญมณีเพชรและการผลิตขึ้นรูปเครื่องประดับเพชรสำหรับคนชั้นสูงก็ยังคงเป็นที่นิยมกันอยู่ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตาม จากนั้นนะครับแคสซี่เจบก.หนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งก็ได้นัดพูดคุยกับควินอดีตพนักงานต่อรองอาวุโสของบริษัทลอนดอนไดมอนด์บริษัทเพชรชื่อดังเธอจบการศึกษาจากมหาลัยออกฟอร์ดแล้วเธอก็ยังได้ติดต่อกับแคสซี่เจเพื่อขอนัดคุยเพราะเธอเพิ่งได้ข่าวมาว่าแคสซี่เจมีงานวิจัยที่เธอกำลังสนใจอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่เป็นผู้นำซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับผู้หญิงปลายยุค 50 หรือว่าต้นยุค 60 ซึ่งผู้หญิงหลายคนที่เกิดในยุคนั้นก็ได้เสียชีวิตไปเกือบหมดแล้วแต่ว่าก่อนจะคุยกันแคสซี่เจก็ได้ทบทวนประวัติของควีนเพื่อความถูกต้องว่าเธอเคยทำงานที่บริษัทลอนดอนไดมอนด์ซึ่งเป็นบริษัทอันดับต้นๆเรื่องของอัญมณีและควีนก็สามารถไต่เต้าเป็นถึงผู้จัดการหญิงเพียงคนเดียวในบริษัทที่มีตำแหน่งสูงเท่าเทียมกับผู้ชายแคสซี่เจก็บอกว่าเธออยากรู้เรื่องราวของควีนให้มากกว่านี้ควีนก็เลยบอกว่าเธอไม่มีอิสรภาพในการทำงานมาเกือบ 40 ปีแล้วนั่นก็เลยทำให้แคสซี่เจนะครับทำหน้างงๆไปกับคำพูดนี้และที่สำคัญควีนก็จะยอมเล่าเรื่องในอดีตที่มันเป็นข่าวโด่งดังพร้อมกับหยิบเพชรเม็ดงามขนาด 168 กะรัตเอามาให้กับแคสซี่เจดูควีนเธอพูดด้วยหน้าตาที่เรียบเฉยว่าเธอแอบขโมยมันมาจากบริษัทลอนดอนไดมอนด์ซึ่งมันก็มีเรื่องราวที่แคสซี่เจและคนอื่นไม่เคยรู้มาก่อนนั่นก็เลยทำให้แคสซี่เจนะครับสนใจเธอเป็นอย่างมาก แล้วเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าย้อนกลับไปในปี 1960 ควีนได้เข้าทำงานที่บริษัทลอนดอนไดมอนด์บริษัทซื้อขายเพชรยักษ์ใหญ่กลางกรุงลอนดอนที่นั่นมีความเข้มงวดมากในเรื่องการรักษาความปลอดภัยมีห้องมั่นคงในการเก็บรักษาเพชรและการเข้ารหัสของหัวหน้างานที่จะนำเพชรออกมาตรวจสอบและก็คัดแยกเธอทำงานเป็นผู้บริหารท่ามกลางผู้ชายทั้งหมดนะครับเธอเป็นคนขยันทุ่มเทกับงานมากจนเป็นที่รู้กันของพนักงานทั่วไปและเธอก็มีความมุ่งมั่นที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงกว่านี้ แล้วต่อมานะครับการซื้อขายและการผลิตอัญมณีของบริษัทลอนดอนไดมอนด์ก็ถูกต่อต้านจากองค์กรสิทธิ์เพราะเชื่อว่าบริษัทเนี่ยให้การสนับสนุนด้านการค้าเพชรจนทำให้เกิดการเข่นฆ่ากันที่แอฟริกาใต้และมันก็ทำให้แอชตันประธานเจ้าหน้าที่บริหารถึงกับต้องเรียกผู้บริหารระดับสูงมาประชุมด่วน ซึ่งควินนะครับก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย และเรื่องด่วนที่พูดกันในที่ประชุมก็คือ การทำงานของบริษัทน่ะไปเกี่ยวพันกับการเมืองระหว่างประเทศ มีผู้บริหารระดับสูงบางคนก็เห็นว่าบริษัทควรจะเลิกคบกับพวกโซเวียตไป แต่ควินก็คัดค้านนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าบริษัทยังต้องทำธุรกิจกับพวกโซเวียตต่อไป เพื่อความอยู่รอด ซึ่งแอชตันประธานบริษัทก็เห็นด้วยกับเธอ และเขาก็ยังบอกต่ออีกว่ากำลังจะมีเจ้าหน้าที่จากองค์กรการค้าเพชรของพวกโซเวียต เดินทางมาที่บริษัทของเราในอีก 2 วัน แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก่อนที่จะเลิกประชุมนะครับแอชตันก็ได้แต่งตั้งปีเตอร์โบแลนด์ให้เป็นกรรมการผู้จัดการคนใหม่ ซึ่งควินก็รู้สึกผิดหวังมาก เธอเดินคอตกกลับมาที่ห้องทำงาน แล้วก็พบกับลูกน้องของเธอที่เข้ามาแสดงความไม่เห็นด้วย กับการแต่งตั้งในครั้งนี้ ตำแหน่งนี้มันน่าจะเป็นของควินมากกว่า แต่เธอก็ยังมีสปิริตพอนะครับ เธอบอกกับลูกน้องไปว่าปีเตอร์น่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่าเธอ จากนั้นนะครับ เธอก็ทำงานอย่างหนัก เธอมักจะมาก่อนเวลาเข้างาน แล้วก็เลิกงานดึกหลังคนอื่นเสมอ จนเธอสนิทกับการรักษาความปลอดภัย แล้วก็ฮอปพนักงานทำความสะอาดกะดึก ซึ่งฮอปก็มักจะพูดคุยกับเธออยู่เสมอนะครับ ขณะที่เขาเข้าไปทำความสะอาดในห้องทำงานของเธอ แล้ววันต่อมา เธอก็ได้เจอกับแฮโลเพื่อนสมัยเรียนที่ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ แฮโลก็มาที่บริษัทลอนดอนไดมอนด์ในฐานะผู้ตรวจสอบ เขาให้นามบัตรกับเธอเอาไว้ แล้วก็อยากให้เธอไปร่วมงานกับเขาที่ธนาคารด้วย แล้วต่อมานะครับควินก็ประหลาดใจที่มีคนส่งจดหมายแล้วก็ตั๋วหนังมาให้เธอ เธอก็ไปดูหนังตามนัดนะครับ แล้วมันก็ทำให้เธอเซอร์ไพรส์มาก เพราะคนที่นัดเธอแล้วก็ส่งตั๋วหนังมาให้เธอก็คือฮอปนั่นเอง ฮอปก็รีบปฏิเสธไปนะครับ ว่าเขาไม่ใช่คนประเภทที่จะมาคิดเรื่องชู้สาวกับเธอ เพราะเขารู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดแก่ๆ แต่เขามีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ ฮอปบอกว่าเขาอยากจะช่วยเธอ เพราะเห็นว่าหลายปีมานี้เธอมักจะถูกคนอื่นแซงหน้าในหน้าที่การงานอยู่เสมอ ทั้งที่จริงๆแล้วเธอทำงานดีกว่าอีกหลายๆคนในบริษัทซะอีก แล้วฮอปนะครับก็ยังได้ยินพวกผู้บริหารคุยกันว่า พวกเขาจะไล่เธอออก เพราะนโยบายของเธอที่เสนอเกี่ยวกับการยืดสัญญาให้กับพวกโซเวียตพวกเขาคิดว่าเธอขาดคุณสมบัติ พอควินได้ฟังแบบนั้นนะครับ เธอก็เหมือนจะไม่เชื่อคำพูดของฮอปซึ่งก็เป็นแค่พนักงานทำความสะอาด วันต่อมาเธอก็เลยแอบไปดูเอกสารสัญญาการจ้างงานที่แผนกบุคคลแล้วก็พบว่ามันมีเอกสารแบบร่างที่จะยกเลิกสัญญาจ้างของเธอ เธอก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เลยต้องไปขอพบกับแฮโลเพื่อนเก่าเพื่อจะขอสมัครงาน แต่ก็กลับถูกเพื่อนปฏิเสธ เพราะว่าบริษัทลอนดอนไดมอนด์น่ะได้แอบแจ้งไปยังบริษัทพันธมิตรที่ทำธุรกิจด้วยกัน ว่าควีนน่ะขาดคุณสมบัติและก็มักจะทำงานผิดพลาด ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอหมดหนทางนะครับที่จะไปสมัครงานที่อื่น เธอโมโหมาก แล้วก็คิดว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้ว แล้วขณะที่เธอเผลอหลับไปนะครับ เธอก็ฝันไปว่าเธอได้แอบขโมยเพชรจากบริษัทจนถูกจับได้ แล้วต่อมานะครับ เธอก็ได้แอบไปเจอกับฮอปที่สนามแข่งวิ่งสุนัข เธอบอกไปว่า เธอเชื่อแล้วว่าฮอปพูดถูกเรื่องที่เธอจะถูกไล่ออก จากนั้นเธอก็ไปหาข้อมูลและก็ประวัติของฮอปจนพบว่าเขารักภรรยามาก ถึงกับยอมทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดกะดึก ทั้งที่เขาเป็นคนที่มีความสามารถ เพราะว่าตอนกลางวันน่ะเขาจะต้องไปดูแลภรรยาที่นอนป่วยอยู่ ฮอปก็บอกว่าอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะเกษียณแล้ว เขาต้องการหาเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วเขาก็ได้นัดกับควินนะครับ ให้ไปคุยเรื่องการโจรกรรมเพชรที่บ้านของเขา ฮอปบอกว่าเขาทำงานทำความสะอาดมาหลายปีจนรู้ทางหนีทีไล่ดี รวมไปถึงการเข้าออกห้องมั่นคงที่เก็บเพชรเอาไว้ด้วย และเขาก็มีแผนที่จะเข้าไปโจรกรรมเพชร แต่ว่าเขาไม่มีรหัสห้องมั่นคง ก็เลยต้องพึ่งพาควินให้ช่วย ควินก็บอกว่ามีคนสองคนเท่านั้นที่รู้รหัสพวกนั้น นั่นก็คืออีตันและก็เซอร์มินตัน ส่วนแอชตันประธานบริษัทเขาก็น่าจะรู้ด้วย ฮอปก็เลยเล่าต่อไป ว่าวันหนึ่งเขาไปทำความสะอาดที่ใต้โต๊ะทำงานของเซอร์มินตัน แล้วก็ได้ไปเจอกับกระดาษที่จดรหัสไว้โดยบังเอิญ ควินก็เลยถามนะครับ ว่าในเมื่อรู้รหัสผ่านแล้วทำไมไม่โจรกรรมเองไปเลยล่ะ ฮอปก็บอกว่าเขาไม่กล้าทำคนเดียว เพราะว่ามันจะมีงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าหน้าที่จากองค์กรการค้าเพชรที่มาจากโซเวียตที่บ้านของแอชตัน ซึ่งรหัสมันก็อยู่ในห้องสมุดในบ้านของเขา ฮอปอยากให้เธอแอบไปเอามันมา ควินก็ถามว่าพอได้รหัสมาแล้วเขาจะลักลอบเอาเพชรออกมายังไง ฮอปก็บอกว่าเขาก็จะเอาใส่กระติกน้ำร้อน ที่เขาใช้ดื่มอยู่เป็นประจำ คงจะไม่มีใครสนใจหรอก มันสามารถบรรจุเพชรจำนวนมากได้ แล้วถ้าหากบริษัทตรวจสอบขึ้นมา เขาก็เกษียณไปแล้ว ส่วนควินก็ถูกไล่ออกไปนานแล้วด้วยเหมือนกัน แล้วพอเธอกลับมาถึงบ้านนะครับ เธอก็คิดหนักว่าจะร่วมโจรกรรมเพชรกับฮอปดีหรือเปล่า จนในที่สุดนะครับ เธอก็ตัดสินใจไปร่วมงานเลี้ยงรับรองของบริษัทลอนดอนไดมอนด์ที่จะต้อนรับเจ้าหน้าที่จากองค์กรการค้าเพชรจากรัสเซีย โดยมีวลาดิเมียร์ดิมิทรีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของฝั่งรัสเซีย ที่ดูเหมือนจะถูกใจควินเอามากๆ ถึงกับมอบเพชรให้กับเธอด้วย นั่นก็เลยทำให้แอชตันและผู้บริหารอื่นๆนะครับ ถึงกับอึ้งไปเลย แล้วพอจังหวะที่ทุกคนเผลอ ควินก็แอบไปที่ห้องสมุดของแอชตันตามที่ฮอปได้บอกเอาไว้ เพื่อไปค้นหารหัสเปิดห้องมั่นคง เธอแอบอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็แอบเห็นรหัสเซฟที่แอชตันใช้เปิดเซฟ พอแอชตันออกจากห้องไปแล้ว เธอก็รีบไปเปิดเซฟ แล้วก็จดรหัสของห้องมั่นคงที่เขียนไว้ในกระดาษมา แล้ววันต่อมานะครับ เธอก็แอบมาเจอฮอปที่ห้องทำงานของเขาที่ชั้นใต้ดิน เพื่อไม่ให้มีพิรุธ เธอทำทีมาแจ้งให้ฮอปช่วยไปดูห้องของเธอที่อากาศร้อน แล้วก็แอบเอารหัสห้องมั่นคงส่งให้ฮอปไป แล้วก็นัดกันเพื่อพูดคุยถึงแผนการปล้นเพชรอีกด้วย แล้วต่อมานะครับขณะที่เธอมาทำงานแต่เช้าเธอก็พบว่ามีการติดกล้องวงจรปิดเพื่อให้พนักงานรักษาความปลอดภัยเฝ้าดูแลผ่านทางกล้องเธอคิดว่าแผนมันคงจะจบแล้วแต่ว่าฮอปนะครับก็ไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดธรรมดาเขาศึกษาทางหนีทีไล่ไว้เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดมาเพิ่มจากแผนเดิมก็ตามเขารู้จังหวะและก็ช่องโหว่ของเวลาของกล้องวงจรปิดตัวที่จับภาพอยู่ที่หน้าประตูห้องมั่นคงเขาก็เลยมีเวลาในช่วงนั้นนะครับที่สามารถลงมือโจรกรรมได้จากนั้นก็จะให้ควีนไปเบี่ยงเบนความสนใจโดยให้เธอโทรไปหาพนักงานรักษาความปลอดภัยเพื่อให้พวกนั้นจะได้ละสายตาจากกล้องวงจรปิดตอนที่ฮอปจะเข้าไปเปิดห้องมั่นคงนั่นเอง แล้วไม่นานนะครับวันที่จะทำการโจรกรรมก็มาถึงฮอปก็ไปทำความสะอาดเช็ดถูตามปกติไล่ตั้งแต่ชั้นบนลงมาถึงชั้นเป้าหมายที่เป็นที่อยู่ของห้องมั่นคงและพอได้เวลาตามที่เขาวางแผนเอาไว้เขาก็รีบแอบเข้าไปเปิดรหัสห้องมั่นคงให้ทันตามเวลาตามที่เขาได้วางแผนไว้ทุกขั้นตอนทำให้พนักงานรักษาความปลอดภัยไม่รู้ตัวเลยขณะที่ควีนเองนะครับเธอก็ทำตามแผนเธอโทรไปหาพนักงานรักษาความปลอดภัยถึงแม้จะมีเหตุการณ์ขลุกขลักที่ตู้โทรศัพท์เสียบ้างแต่เธอก็วิ่งไปใช้ตู้อื่นได้ทันตามเวลาและพอฮอปโจรกรรมเพชรเสร็จเขาก็เปิดประตูห้องมั่นคงออกมาตามเวลาที่กำหนดไว้ทันไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติแม้แต่น้อยเขาเข็นรถทำความสะอาดพร้อมกับกระติกน้ำร้อนไปเก็บตามปกติแต่ควีนนะครับเธอก็ยังเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าเขาจะทำงานสำเร็จหรือเปล่า แล้วเช้าวันต่อมาควีนก็มาทำงานแต่เช้าเพื่อแอบสังเกตการนอกอาคารเธอเห็นฮอปเดินออกมาจากประตูพร้อมกับกระติกน้ำร้อนแล้วจู่ๆนะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เดินมาเรียกให้เขาเข้าไปหาพวกนั้นน่ะขอให้เขาปั๊มโถชักโครกที่มันกดไม่ลงฮอปก็โล่งอกไปนะครับแล้วเขาก็พบว่ามีเพชรขนาดใหญ่ที่ชื่อคามารีฟลู530กะรัตยังคงตกค้างอยู่เขาก็เลยแอบเก็บมันเอาไว้นะครับแล้วก็เดินกลับบ้านอย่างสบายใจ แล้วต่อมานะครับควีนก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบริษัทจนมีคนมาเชิญให้เธอเข้าไปดูห้องมั่นคงแล้วก็พบว่าเพชรทั้งหมดมันได้หายไปเธอก็แปลกใจมากนะครับจากนั้นเซอร์คริสตันผู้ค้ำประกันของบริษัทลอนดอนไดมอนด์ก็มาถึงพร้อมกับฟินหัวหน้าฝ่ายสืบสวนหลักประกันพวกเขาได้มาตรวจหาร่องรอยการโจรกรรมซึ่งเพชรที่หายไปก็มีน้ำหนักถึง2ตันมูลค่า100 ล้านปอนด์ควีนก็ร้อนใจเหมือนกันเรื่องที่เพชรมันหายไปทั้งหมดเธอเลยรีบไปหาฮอปแล้วก็คุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเพชรมันถึงหายไปหมดแบบนี้ฮอปก็บอกให้เธอกลับไปทำงานแล้วก็ทำตัวให้เหมือนปกติอย่าให้มีพิรุธส่วนเรื่องเพชรพอถึงวันนั้นเขาจะบอกเธอเองแล้วเขาก็ได้เขียนสถานที่นัดหมายให้เธอไปอีกครั้ง แล้วฉากก็ตัดมาที่บริษัทนะครับที่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีการเรียกค่าไถ่เพชรโดยมีฮอปอยู่เบื้องหลังและเขาก็ได้ส่งเพชรคาเมลีฟู530กะรัตส่งคืนมาด้วยแล้วก็ยังบอกอีกว่าหากบริษัทไม่จ่ายเงิน100 ล้านปอนด์ก็จะไม่ได้เพชรทั้งหมดคืน จากนั้นฟินก็ได้เร่งสอบปากคำทั้งควินและฮอปรวมไปถึงคนอื่นๆด้วย เขาได้แจ้งผลการสอบสวน โดยตั้งข้อสงสัยว่าโอลิเวอร์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเมือง และก็ยังเป็นลูกชายของแอชตันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นั่นก็เลยทำให้แอชตันฟิวขาดนะครับ เขาโมโหเซอร์คริสตันที่เล่นสกปรกและจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้กับบริษัท ทั้งที่ทางบริษัทได้จ่ายเงินประกันให้กับเซอร์คริสตันมายาวนานถึง 30 ปีแล้วก็ตาม จากนั้นนะครับควินก็ได้แอบไปเจอกับฮอปแล้วก็สอบถามว่าเพชรทั้งหมดนะมันอยู่ไหน แต่ฮอปนะครับเขาต้องการแค่เงินค่าไถ่ที่เซอร์คริสตันจะจ่ายคืนให้กับบริษัท แต่เธอก็รู้มาว่าเซอร์คริสตันจะไม่ยอมจ่ายแน่ และพอฮอปไม่ตอบเรื่องเพชรนะครับ เธอก็เลยจะหามันด้วยตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ เธอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เผลอทำต่างหูเพชรของเธอหลุดไปในอ่างล้างหน้า เธอพยายามลื้อท่อน้ำทิ้งออกมา จนทำให้เธอได้ต่างหูเพชรกลับคืนมา เธอก็เลยคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นเธอก็รีบไปเอาเครื่องมือมาเปิดฝาท่อระบายน้ำแล้วก็แอบมุดตามท่อระบายน้ำทิ้งของอาคารไป จนเธอไปเจอกับฮอปที่ใต้ท่อระบายน้ำนั้นด้วย ฮอปก็บอกว่าเธอเป็นคนฉลาดที่คิดได้ แล้วเธอก็พยายามจะหนีนะครับ แต่เขาก็เอาปืนมาขู่ไม่ให้เธอออกไปบอกเรื่องนี้กับฟิน เขาเล่าต่อไปว่าเขาต้องอดทนที่จะแก้แค้นเซอร์คริสตัน เพราะว่าเซอร์คริสตันมีส่วนที่ทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิต เพราะว่าเซอร์คริสตันเป็นเจ้าของบริษัทประกันสุขภาพที่ทางโรงพยาบาลได้ทำเอาไว้ แต่เขาก็บ่ายเบี่ยงที่จะจ่ายเงินประกันที่จะรักษาภรรยาของฮอป เซอร์คริสตันอ้างว่ามันไม่ได้เร่งด่วนอะไร นั่นก็เลยทำให้มะเร็งร้ายในตัวภรรยาของฮอปมันลุกลามไปจนเธอเสียชีวิต แล้วขณะที่เล่าให้เธอฟังอยู่นะครับ เขาก็ยังบอกอีกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง เขาก็จะได้รับเงินค่าไถ่แล้ว แล้วฮอปก็ได้ดูเวลาตามที่เขาได้วางแผนเอาไว้ ส่วนทางด้านของทีมผู้บริหารของลอนดอนไดมอนด์นะครับ ก็ได้ประชุมเจรจากดดันให้เซอร์คริสตันยอมจ่ายค่าสินไหมทดแทน ให้เหมือนเป็นค่าไถ่จำนวน100 ล้านปอนด์จนเซอร์คริสตันเครียดถึงกับต้องยิงตัวเองตายไป ทางด้านของฮอปนะครับ เขาก็ได้เล่าถึงนาทีที่เขาเข้าไปโจรกรรมเพชร ซึ่งเป็นสิ่งที่ควีนอยากรู้ว่าเพชรทั้งหมดหายไปไหน แล้วในตอนนั้นพอฮอปเข้าไปในห้องมั่นคงแล้ว เขาก็เทเพชรทั้งหมดลงถังขยะในรถเข็นของเขา แล้วก็นำพวกมันไปทิ้งในท่อน้ำทิ้งจนหมด ส่วนทางด้านของโอลิเวอร์ลูกชายของแอชตันนะครับ ที่ตอนนี้ทำหน้าที่แทนพ่ออยู่ เขาก็ได้รับโทรสารจากธนาคารว่ามีการโอนเงินค่าไถ่ไปแล้ว แต่โอลิเวอร์ก็เครียดจัด คิดว่าอาจจะไม่ได้เพชรคืนมา แล้วฉากก็ตัดมาที่ควีนกับฮอปอีกครั้งนะครับ พอฮอปดูเวลาว่าน่าจะมีการโอนเงินค่าไถ่เรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกกับเธอว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้ว เขาย้ำกับเธอว่าหลังจากนี้เธอควรใช้ชีวิตยังไง จากนั้นฮอปก็ได้เดินจากไป แล้วควินเองนะครับก็ได้แอบเก็บเพชรเม็ดใหญ่ในน้ำเอาไว้เม็ดหนึ่งแต่ขณะที่เธอเดินออกมาเธอก็มาเจอกับกองเพชรมหาศาลเธอรีบแจ้งฟินให้ทราบแล้วทางบริษัทก็รีบมาเก็บเพชรเหล่านั้นขึ้นไปไว้ที่ห้องมั่นคงจนเรียบร้อยแล้วก็รีบแจ้งผู้สื่อข่าวให้มาดูเพชรของบริษัทที่ยังคงอยู่ แล้วหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับควินก็ได้เล่าเรื่องต่อให้แคสซี่เจบก.หนังสือพิมพ์ฟังว่าหลังจากนั้น1 เดือนบริษัทก็ได้แต่งตั้งคนข้ามหน้าข้ามตาของเธอไปอีกทำให้เธอตัดสินใจลาออกส่วนฮอปกับเธอก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลยแล้วไม่นานมานี้ก็มีจดหมายจากธนาคารในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้แจ้งเธอว่ามีคนนำเงินมาฝากในนามของเธอจำนวน100 ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เท่ากับค่าไถ่พอดีทำให้เธอต้องใช้เงินมหาศาลเหล่านั้นไปกับการกุศลต่างๆจนหมดซึ่งมันก็ใช้เวลานานหลายปีแล้ววันนี้เธอก็มีอิสรภาพจริงๆอีกครั้งเธอมอบเอกสารที่เธอเขียนนะครับให้กับแคสซี่เจเพื่อที่จะได้นำไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆต่อไปแต่เธอก็ได้ขอเก็บเพชรนี้เอาไว้แล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.7 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ